ขลู่เป็นไม้ใบพุ่มสูง 1-2 เมตร ใบรูปทรงกลม ปลายแหลม ขอบใบหยัก ก้านสั้น ดอกเล็กเป็นกระจุก รวมกันเป็นช่อสีขาวอมม่วง เป็นพืชดินเค็มหรือกร่อย มักเกิดในที่รกร้างว่างเปล่า หรือที่ราบลุ่มชายทะเล ทุกส่วนของขลู่ล้วนแต่มีสรรพคุณต่างกันไป ลำต้นมีความสูงประมาณ 1-2 เมตร แต่กิ่งก้านมากและเกลี้ยง มีสรรพคุณทางยา คือแก้นิ่ว รักษาอาการขัดเบา ใบ มีกลิ่นหอมละมุน ใบเล็กรูปไข่กลับ มีความยาวประมาณ 1 เซนติเมตรถึง 5.5 เซนติเมตร กว้างประมาณ 2.5 ถึง 9 เซนติเมตร ตรงปลายใบจะมีลักษณะแหลม หรือแหลมมีติ่ง ขอบสันใบจะเป็นซี่ฟันและแหลม เนื้อใบจะคล้ายกระดาษ ค่อนข้างเกลี้ยง แต่ไม่มีก้าน มีสรรพคุณทางยา สามารถแก้ริดสีดวงทวาร ขับนิ่ว ขับปัสสาวะ เป็นยาอายุวัฒนะ สมานภายนอกและภายใน ต้มดื่มลดน้ำหนัก ดอกมีลักษณะเป็นช่อฝอย มีสีขาวนวลหรือม่วง จะออกดอกตามง่ามใบ ดอกวงนอกจะเป็นดอกเพศเมีย ดอกวงนอกเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศ มีสรรพคุณทางยา สามารถแก้นิ่วและขับเหงื่อ จากข้อมูลต่างๆ จะเห็นได้ว่าต้นขลู่มีสรรพคุณและประโยชน์อย่างมากมาย เมื่อต้นขลู่ได้ถูกนำใบมาแปรรูปเป็นชาขลู่ ก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัด หรือ Central Lab ในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพมาตรฐานของชาขลู่พบว่าในใบขลู่มีสารสำคัญที่มีผลต่อการขับปัสสาวะ และได้รับรองมาตรฐานคุณภาพผลิตภัณฑ์ตัว Q อันหมายถึงคุณภาพที่บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบคุณภาพในการกำกับของรัฐบาล ได้ให้การรับรองยืนยันถึงคุณภาพแล้ว